เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Resident Evil เจ็ด นะครับก็ตามเคยนะฮะใคร ใครที่มึนหรือว่าใครที่เจอเลือดแล้วจะเป็นลมเนี่ย อ่าแนะนำว่าให้เตรียมยาดมมาดมด้วย นะฮะ นี่เราไปกันต่อครับ จริงๆเราต้องไปฟากนู้นนะครับแต่ว่าเรามาเอาปืนลูกซอง ก่อนนะครับ part ที่แล้วเราได้กุญแจแมงป่องมานี่คือ ต้องเอามาใช้สักหน่อย นี่แมงป่องมาแล้วจ้า ชึบชึบ มีลูกซองนี่ไงจ้า สารเคมีเหลวกระสุนปืนพก อ่าอันนี้เปิดไม่ได้กระสุนลูกซองฮะแล้วก็ เอกสารนะไม่อ่าน อันนี้ไม่มีอะไรแล้วฮะตอนนี้ โอเค แล้วได้ ลูกซอง ชำรุดมานะครับ ทีนี้เราจะไปห้องโถงกลางกัน เอ๊ะผมมาโถงกลางละ อุ้ยกว่าจะมาได้ มาแล้วเจอ อันนี้ อ้าว คุณมีไอเทมมากเกินไปโอ้ยขออนุญาตไปเก็บของก่อนนะฮะแป๊บหนึ่ง แล้วลูกซองที่รักจ๋า ได้แล้วฮะ แล้วก็เอา อันนี้ ใส่เข้าไป อ่าลูกซองอันนี้เราก็ได้ใช้แล้วนะครับ จริงๆไอชุดเอ่ออันนั้นอะอะไรนะไอ ที่ซ่อมปืนนะครับอันนั้นก็ใช้ได้นะเอามาเอามาแบบคอมไบกัน นะครับแต่เดี๋ยวผมเอาลูกซองมาละไม่เป็นไร โอเคไปกันต่อครับท่านผู้ชม วิ่งมาแล้วเงี้ยเงี้ยนะ ล่าสุดนี่มีอาเขา นี่ไงอุ้ยแมลง ล่าสุดนี้มีอาเขาแบบว่า ไม่ ไม่ได้อยู่เลยนะฮะอันนี้ดูเหมือนผ่านพังเครื่องพ่นไฟ ใคร อย่าเดี๋ยวเว้ย อย่าเดี๋ยวเว้ย ผมลองมาทางนี้กัน อะไรอ่ะ เธออยู่ข้างบนอย่าขึ้นไป อุ้ย โอเค ผมยิ่งเคลียร์ไอ้กระเป๋าแมลงก่อนนะ เดี๋ยวมันมากวนเราตอนนะวิ่งไปมา โอ้โหยาแม่งมียาหนุน <laughs> หนอนอยู่ในยา ชึบมาแล้วยังไงต่อ เข้าห้องนี้เหรอ ไปไม่ได้ เชื้อเพลิง เอ่อ อันนี้ไปไม่ได้ อุ้ย ลูกซองลูกซอง ไอ้กระป๋องแมลง อุ้ย ยังจะมีอีกเหรอ กระเป๋าแมลงกระเป๋าแมลงโอ้ย มันใช้กระสุนเยอะเหลือเกินฮะไอ้เคลียร์ตรงนี้เนี่ย นี่เชื้อเพลิงเหลวมาแสดงว่าเราต้องมีปืนไฟใช่ไหม อุ้ย มา มาโผล่ตรงนี้เฉยเลย โอเค เหมือนว่าเราจะเดินวนแล้วนะฮะ ขึ้นมาตรงนี้เหรอ ชึบ ประตู เหรียญโบราณไม่มีที่ว่างแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยรูปสลักเฮ้ยอีธาน
Ethan?
ว่าไง
Ethan!
อีธาน
No bullshit, Mia. I want some answers.
I know. I know, you're right, and I always wanted to tell you, but but I just, I can only remember a little and the rest is just gone.
Daddy, right? <laughs> You mind if I, uh, borrow mommy for a little bit? Why don't you stand there? Do something!
Ethan, help!
Damn it.
ลืมเปิดซับ <laughs> ชิบหายละ เอาล่ะ มาเจอแอชลีย์เฮล อ่า โอเคลูกสลักหินได้ไปแล้วครับ ตรงนี้มันมีเหรียญนะเด้อยากเก็บอ่ะ แต่ไม่มีพื้นที่พอแล้วอ่ะ โอ้ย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 ไอ้บ้า ผีบ้า ผีบ้าผีบอ ไปที่ห้องไอ้นั่นใช่ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไอ้แมงมุมโอ้ย คุณป้า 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 อย่า โอ้โอ้ โอ้ย <laughs> เจอปุ๊บเจอปุ๊บให้ยิง โอเค โอ้ย แผนที่บ้านเก่าเอ้า แผนที่มาอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ย โอเค แมงมุม เอ้ยผม กลับไปเอาไอเหรียญนั้นทันไหมฮะ โอเค <laughs> Venomous Predator ขออนุญาตกลับวิ่งกลับไปเอาเหรียญก่อนนะฮะ ขออนุญาตนะจ๊ะอุ้ย อ๋อทางนี้ ตัวจับเครื่องพ่นไฟ ข้างหน้านั่นมีอะไร กระเป๋า กระเป๋าฮะ กล่อง เอ่อในนี้ไม่มีอะไรแล้วเหรอ อ่าให้มาแค่กระเป๋าแฮะ เพิ่มโอ้โหเพิ่มโคตรเยอะ เพิ่มช่องอย่างเยอะฮะท่านผู้ชม ได้เลยนะ กระสุนกระสุนโอ้ ดีเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปเอาเหรียญก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่ง เฮ้ผมมาแล้วฮะท่านผู้ชม วิ่งกลับไปเอาเหรียญอย่างนานนะไปกะโอ้โห แทรกตัวเข้าไป ช่องแคบโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โห
Fuck, fuck, fuck!
เว้นเว้นเว้น โอ้โห
Jesus, fuck!
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ย โอ้ยขนลุก โอ้ยเพื่อนไหลขาเลยเฮีย เออ นี้ ต้องขึ้นไปเหรอ อ่า โซอี้ เปิดไม่ได้ กุญแจอีกา อ่าฮะ นี่มึงต้องแปะสัตว์ทุกตัวที่มึงหาได้มาอันนี้เลยเหรอ ชึบ โอเค ลงมามีอะไรไหมเนี่ย ถ้าไม่เด็ดนะอุ้ย ถ้าไม่เด็ดนะ อ๋อคานเหวี่ยงว่ะ เขาให้คานเหวี่ยงผมมาว่ะ อย่ามาปิดทางกูนะเว้ย ไอ้ผีบ้าผีบอ เฮ้ยแมลงเหรอกูไม่ชอบแมลงไอ้สัตว์ นี่ มากัดกูหน้าร้อนคันชิบหายอยู่ไหนเนี่ย โอเค เออมันเปิดทาง shortcut เหรอหรืออะไร เอ๋ เหมือนว่ามันจะเปิด <laughs> เปิดทาง shortcut เราลองไปทางนู้นไหม โอ้ยังไม่เคยมาฮะตรงนี้ เออใช้กระสุนเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ย นี่แน่นี่แน่ โอ้ โอเค กระสุนกูหมดไปกับไอ้ยิงไอ้แมลงพวกนี้นี่แหละแป๊บนึงนะไอ้ตรงนั้นอย่าเพิ่งไปอุ้ยตรงนั้นมีกล้องด้วย อันนี้มีอ่ะฮะ หัวฉีดเครื่องพ่นไฟอะไรของมึงล่ะ แม่ง อ้าว โอเค มันเอามาคอมไบกันอะ อ๋อกูได้เครื่องพ่นไฟไปแล้ว ฮี flamethrower ตรงนี้มีอะไรไหม ดินปืน ไม่พอแล้วอะที่ว่าง ได้พลิกล็อกมาเพิ่มเลย <laughs> ทั้งมันแล้วกัน โอเค เอ้าแจวมาเจียเยี่ยมฉึก เอ้ย ให้ ให้ผมได้ไปเถิดขอร้อง อันนั้นคืออะไรอ่ะเฮ้ยเออ <laughs> โอ้โหกูเจออีกาเดี๋ยวนะ โอเคกูโดบยา <laughs> กูโดบยาแล้ว ยาผสมพยาบาลโอเคไม่เป็นไรครับ ต้องเคลียร์ช่องว่ะ ผมเอามาเยอะเกินหรืออะไรก็ไม่รู้ฮะท่านผู้ชม สารเคมีเหลวฤทธิ์แรงก็มีตรงนี้ แล้วอะไร อะไรโอ้ยยาโอ้ย ยาโอ้ย เฮ้ยกูจะเก็บของไอ้ไอ้แมลงส้นตีนเนี่ย เออออกไปสักทีแม่ง นี่คือเฮ้ยให้ผมได้เก็บเถอะขอร้อง เออมันมันต้องเอาหน้าชนขนาดนั้นเลย ต้องไปทางไหนเนี่ยอ๋อ กูได้กุญแจอีกามาแล้วนี่หว่าแต่คือผมอยากไอ้นี่ว่ะท่านผู้ชมฮะ เออ เอาของไปเก็บก่อนได้ไหมอ่ะ อุ้ยไม่ต้องหรอมั้ง <laughs> เออกูสู้กับบอสถ้าเจอบอสกูสู้กับบอสแม่งอย่างเงี้ยแล้วล่ะ เคย ได้กุญแจอีกามาแล้วฮะ มา ชวบอุ้ย
Told you to stay out of here!
โอ้ ย
All right, you little cocksucker, let's get down.
อะไร โอ้ยแล้วเมาส์กูมันเป็นอะไรของแม่งเนี่ยนี่แน่นี่แน่นี่ อย่าอย่า อย่านะครับอย่านะครับ อ้าวหมด หมดแล้วอ่ะอุ้ยโอ้ยอย่าอย่า เผามันให้ลาบ เผามันให้ลาบ เผามันให้ลาบ
You think you can waltz in here and have your way with my family?
เผามันให้ ลาบ บึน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  บึนบึนอ้าว ของฉันมันเป็นของฉัน แสงของฉันอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  อย่าเด้ออย่าเด้อ เฮ้ย ไปซะแล้วไปดีกว่า ปึ๊บโอเค เข้ามาแล้วไม่มีอะไรใช่ไหม
What the?
อุ้ย อันนี้คือ ว่าด้วยเซรุ่มซีรีส์สิ่งต่อไปนี้ใช้สังเคราะห์เซรุ่มได้ซีรีส์ดีเส้นประสาทสมองซีรีส์ดีเส้นประสาทส่วนปลายบริเวณแขนขา
I think that's it.
นี่นั่นแหละโอเคอุ้ย สวัสดีฮะ
Well,
ไง
did he find a serum?
จะเซรุ่มไหม
I just got done dealing with your mom and her fucking bugs.
ผมเพิ่งจัดการ แม่คุณและแมลงเวรพวกนั้นสำเร็จ
Wish you could have warned me.
น่าจะบอกกันก่อนนะ
Sorry about that.
โทษที
What about the serum?
แล้วเรื่องเซรุ่มล่ะ
I haven't found any,
ไม่เจออะไรเลย แต่ผม
but I did find out what we need to make one.
รู้ว่าต้องใช้อะไรเพื่อทำมันขึ้นมา
A D-series head and an arm.
หัวและ แขน D Series ไม่น่าจะใช่
This can't be right.
A head?
หัวเหรอ
I think I have that around here somewhere.
ฉันว่าฉันมีอยู่ที่ไหนสักแห่งแถว นี้นะ
You do?
I don't know about the arm, though.
จริงเหรอ แต่เรื่องแขนนี่ไม่รู้
Have you searched the whole house?
คุณค้นทั้งบ้านหรือยัง
No, not yet.
ยังอะ ผมต้องตรวจ
I still need to check the second floor too.
สอบชั้นสองด้วย
All right.
โอเค
Check it out.
ลองดู
Meet me at the trailer if you find it.
ถ้าเจอแล้วมาพบฉัน โอเคครับ ได้เลย ได้เลย กระสุนหมดแล้วฮะ เหลือแต่ปืนไฟอันโชติช่วงของเรา เฮ้ยอะไรครับเนี่ย ตาช่างกับประตูที่น่าจะเชื่อมต่อกัน เหรียญโบราณ คือเราถีบ <laughs> คือเราถีบประตูไปไม่ได้เลยอ่ะ คือแบบโป้ง เอ บี ไอ Open Up อ่ะ you know อันนี้คือตุ๊กตาฟางบูดูนั่นเอง เอ่อ หูวิงทั้งวันภาพหลอน หูแว่วขึ้นไส้ ไม่อ่านนะ เราไม่ชอบการอ่าน เออ อะไรครับ เอ๊ะ อุ้ย อุ้ย <laughs> ขนลุก ไหนยังไงสิ มันยังไง โอ้โห อุ้ย อุ้ย <laughs> มันคานไปแล้ว
What the fuck?
อะไรวะนั่น
Well, that's special.
ไม่ธรรมดาเลยนะน่ะ แน่ you are my special นั่นน่ะ โอ้ย อากาศร้อนเกินนะท่านผู้ชม <laughs> เล่นไปก็เหงื่อแตกพลั่กไป นี่ขนาดเปิดพัดลมนั่นน่ะ อุ้ย ออกมานอกบ้าน ข้างหลังมีรอย อันนี้คือ โอ้ เคมีเล็ดแรงนะเชีย เปิด อ๋อ หลังรถบ้านนี่เองฮะ งั้นเก็บของก่อนเลย ไม่ไหวละ เต็มตัวไปหมด โอเค มา ท่านผู้ชมฮะ เรากลับมากัน อีกเช่นเคยกับบ้านหลอนๆ ทำไมต้องว่าหลอนๆนะ มันรักที่อีกด้านเขามันมาก ขอบ thank you หลายๆเด้อ มาทางนี้ก็ได้ ไม่ง้อหรอกรูปถ่ายสมบัติ โถส้วม เห็นเลยโถส้วมอยู่ในห้อง บาทรูมแน่ๆแหละ ว่านะ อุ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรครับ ผมระแวงไปหมดแล้ว ยาสมุนไพร สารแยก ขอดูก่อน โถส้วม โทเวล โอเค สารแยกโอเคนะ โอ้ยเอา อ๋อล็อกพิกนี่หว่าใช้เลย กระสุนเพลิง <laughs> ฮะ เอ่อ ยิงลูกระเบิด ไม่มีอ่ะ แสดงว่า เราอาจจะได้ใช้เอ่อ grenade launcher หรือเปล่า แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเห่อฮ่าเห่อฮ่าอุ้ย เอาล่ะมึงอยู่ดีๆก็มืดไอ้ห่า อย่านะเว้ย อุ้ยสวัสดีครับ โคตรหลอนน่ะท่านผู้ชมฮะ ใครที่จะซื้อมาเล่นก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับ <laughs> เตรียมตัวไว้เลยมึง นี่แน่อุ้ย มา flamethrower โอ้ยอะไรวะเนี่ย เราจะอีกด้าน อย่านะเว้ยเฮ้ย อย่านะเว้ยเฮ้ย กระสุน ได้กระสุนมาเยอะอยู่นะ เหลวฤทธิ์แรงอะโอเค ไอเหลวฤทธิ์แรงนี่ เอ่อ
Come on now with me! We're gonna settle this!
อย่าอย่า มึงโอ้โห โจมตีที่เผลอ ไอ้บ้า ไอ้ป้าบ้ากาม
Gonna get ya!
ไปจับขาผู้ชายอุ้ย อะไรอะไรฮะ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 อะไรอะไรงา มึง เฮ้ย เอ้า มาได้ก็ไม่บอกเลย มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าโอ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งสไปเดอร์แมน สมุนไพร ไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนั่นไงอุ้ยป้า อ่านเป็นสาวฮอตหน่อยเป็นสาวฮอตอ๋อ อุ้ยเชี่ยพ่อมึง <laughs> โอ้โหแล้วตีแรงด้วยนะ เฮ้ยอย่าอย่า โอ้โหจะตายจะตาย
You're not getting away this.
มันขึ้นไปไหนแล้ววะ ไอ้บ้าโอ้โห โคตรสยองเลยเฮีย โอ้ยเฮีย มึงมาจากไหนเนี่ย
There's no escape anymore!
อะไรอะไร อะไรอะไร อุ้ยอุ้ย ขออนุญาตขออนุญาตเติมยา อุ้ย อุ้ยน่ากลัว โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวอ้าวไปไหนแล้วอะ โอ้ยโอ้ย อะไรอีก เอ๊ะอ๋ออ๋อ เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง หมดยัง เออ ผมคาบยาก่อน หมดแล้วฮะ หมดละ เออ อาเจ้ไปไหนแล้วอะ
Gonna get ya!
เฮ้ย อุ้ย แหมสาวฮอต สาวฮอต เฮ้ยเฮ้ย เออโอ้ย ยิง ยิงอย่ายิงนี่เน่นี่เน่ ทำอะไร อ้าว อ้าว <laughs> ย่อย่อ เอ อ
Fucking stay dead, okay?
ติดตายไปซะได้ไหมโอ้ <laughs> ตีโคตรแรงเลยอ่ะเจ๊อ่ะ อุ้ยอะไร อ๋อ อุ้ย เดี๋ยวนะไอ้เหล็กมันก็เป็นผงไปด้วยอ่ะมึง make sense ไหมเนี่ย ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ ผมขออนุญาตหาของรอบๆก่อนนะครับ โอเคฮะน่าจะหมดละ ที่ผมดูนะ ปะเราออกมาจากที่นี่กัน ห้อน <laughs> ร้อนเหลือเกิน คุณปลดล็อกมันอ๋อไม่ทางนึงนี่นะ เยี่ยมเลย ไปดีกว่า เฮ้มาฮะ อันนี้ เอ่อ มาเอาตะเกียงใส่เข้าไปในอันนั้นอ่ะ อุ้ย เอา มีใครมาเล่นเปียโนแล้วก็หายไป <laughs> มันเกมผีชีวภาพไม่ใช่เหรอ ทำไมมึงมีแบบผีจริงๆมาด้วยวะ เปิดยังเปิดโอเคโอ้โหอย่างมืด ไอ้บ้าเตรียมลูกซองก่อนเลยเอาไฟฉายกูเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยอุ้ยสวัสดียังไง ค่อยๆคุยกันนะจ๊ะ เอเวอร์ลินนะ รองเท้า เก็บรองเท้าทำไม โอ้โหตุ๊กตามึงทำความสะอาดบ้างนะไอ้ชิบหาย อันนี้คือเรือ อือฮะตุ๊กตาหมี ตรงนี้ประตูครับแล้วก็ texture ไม่โหลดไอ้ชิบหาย บ้าบอที่สุดเลยเนาะ โอ้โห เนี่ย อะไรเราใครทำอะไร เธอมีบางสิ่งไม่ปกติ เอ้าปิดประตูทำไมเอ้ยเปิดดีๆดิโธ่ เอ้าเอ้าไฟฉายกูเป็นอะไรเนี่ย เอ้ามืด
Stay away.
อยู่ ห่างๆฉัน ขอบคุณมาก <laughs> ไม่ต้องมาบอก เตะบอล โอ้ยทำไมมึงไม่ ทำไมมึงไม่จ่ายค่าไฟวะ นี่คืออะไรครับ อ้าว ยัง อุ้ย อะไร เฮ้ย อ้าว ประตูลับ อ๋อ อันนี้เหรอ แขนดีซีรีส์
Oh, God. I guess this is it.
โอ้โห บ้าบออุ้ยน้อง เอาวิ่งไปแล้ว เอา ไปไม่บอกลา อุ้ยตกกระจายนี่แน่มึง ลูกซองมหาปลัยโดนไปซะอีกชิบหาย ไม่ต้องฟื้นขึ้นมานะไอสัตว์ อย่าเอาล่ะ วิ่งสู้ฟันแล้วไทยเนี่ย นั่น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 มันเกิดมันเกิดมันเกิดกูวิ่ง กูวิ่ง วิ่งอย่างเดียว มีตัวเดินมาไหมเนี่ย นั่นไงอย่านะเว้ย อ่ะปิดประตูให้ด้วย อีอี <laughs> ไปแล้ว ได้แขนไปแล้วอะ เฮ้ยอะไร โอเค โซอี้ฉันได้แขนมาละ
Did you find it?
หาเจอไหม
Yeah,
ได้ได้มาแล้ว
I got it.
เราจะสามารถใช้เจ้านี่ทำ
Are we really gonna be able to make serum with this thing?
เซรุ่มได้จริงๆงั้นเหรอ
It'll be fine.
ทุกอย่างจะเรียบร้อย ไว้ทำเสร็จแล้วเราจะออกไปจากที่นี่
After we make it, we can get out of here.
ด้วยกัน
Together.
เออ
I'll be waiting for you in the trailer.
ฉันจะรอคุณที่รถบ้านนะ
All right.
โอเคครับ ที่รถบ้านสินะ งั้นก็ ลงเลย มาแล้วจ้า มารถบ้านแล้วจ้า โอเค มา โซอี้ อ้าว อ้าว
Now where the hell are you?
คุณอยู่ไหนกันแน่เนี่ย
You know,
โอเคช่างเหอะ
never mind. We only need the head, and you've got it.
แล้ว ต้องการหัวซึ่งคุณก็มีอยู่
And this is gonna help me any, right?
แล้วก็จะช่วยไงพวก
Hey, buddy! I thought you should know.
แค่คิดว่าแกควรจะรู้ไว้
I decided that Zoe is needing a timeout.
นะฉันตัดสินใจว่าโซอี้ควรได้พักบ้าง
She and Mia are here with
เธอกับมีอา อยู่กับฉันตรงนี้
me.
ทั้งคู่คอยอยู่เป็น เพื่อนกัน
And they're keeping each other company.
Just let them both go!
ปล่อยพวกเธอไป ซะ
What do you need them for?
แกจะกักพวกเธอไว้ทำไม
Nuh-uh-uh,
มันเป็นเรื่องของครอบครัวนะอีธานแกไม่
that's family business, Ethan, and not your concern, understand?
เกี่ยวเข้าใจบ่เข้าใจบ่ เออ
<clears throat>
อ้าว แต่แกอยากได้หัวก็เชิญมาเอา
Now, if you want the head, feel free to come by any time and I'll give it to you.
ได้ทุกเมื่อฉันยกให้ เออแต่มีข้อ
But
แม้
only if you participate in a little, uh,
แกต้องเข้าร่วมในกิจกรรมเล็กๆที่ฉันเตรียมไว้ ให้แก
activity I put together just for you.
อะไรฮะ กิจกรรมเล็กๆด้วยนะ
What activity?
กิจกรรมหาอะไรวะ ฉันรู้นะว่าแก
I know you're excited, but don't worry.
ตื่นเต้น ไม่ต้องห่วง
It's not going anywhere.
มันไม่หายไปไหนหรอก สิ่งแรกที่แกต้องทำคือ การดูในตู้เย็นในรถบ้าน
You to take a peek inside the fridge in the trailer there.
เอาล่ะมึง
Fuck you!
ไปตายซะ โถ่ยไม่เอานะ
Now, don't
อย่าเป็นแบบนี้สิ
you want to have
แกก็อยากสนุกไม่ใช่เหรอ
Now,
เอาเลย ดูในตู้เย็นซะ
the fridge.
ดูมัน ในตู้เย็นมันมีอะไรอะฮะ ฮะ มันยังไง ชมอุ้ย หมูรอแกอยู่ในห้องเชือดนะนางบ้า ห้องเชือด เอาล่ะ เอาล่ะ โอเคฮะท่านผู้ชม ผมขอแน่ตัด part ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ